ตอนที่ 347 โครงกระดูกที่มีอย่างไม่สิ้นสุด ดูสิ เลือด เลือดอันแสนโอชะ กลิ่นคาวเลือดที่น่าจดจำ เสียงแห่งความหวาดกลัว ดังก้องอยู่ในปราสาทกะโหลกแห่งนี้ มีกระดูกออกมาจากพื้นดินมากมาย และกองเกลื่อนกลาดอยู่บนพื้น พวกมันพลันพุ่งเข้าใส่ผู้คนภายในเวลาชั่วครู่ คนหลายร้อยคนจึงจบชีวิตลง พวกเขาทั้งหมดถูกลากลงไปภายใต้พื้นดิน เวลานี้มีกระดูกออกมาจากที่แห่งนั้นมากขึ้นเรื่อยๆ แม้การเคลื่อนไหวของพวกมันจะไม่รวดเร็ว แต่กลับมีเยอะมาก และยังเพิ่มมากขึ้นอย่างไม่มีสิ้นสุด ซึ่งทำให้ทุกคนหน้าซีดขาว มีเพียงตระกูลใหญ่และผู้แข็งแกร่งบางตระกูลที่ยังสามารถต่อต้านเอาไว้ได้ ไม่นาน พวกตระกูลอื่นๆ ที่ไม่ใช่ตระกูลหลักก็ได้จมลงไป หรือไม่ก็ถูกโครงกระดูกลากลงไปภายใต้พื้นดินนั้น ในตอนนั้นหลายคนต่างก็รู้สึกเสียใจที่เข้ามา และไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตนเองในตอนที่เข้ามาได้ โครงกระดูกยังคงปรากฏออกมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และล้อมรอบผู้คนเป็นวงกลม จากที่มี 400-500 คนในตอนนี้กลับเหลือเพียง 300 กว่าคนเท่านั้น พวกโครงกระดูกเหล่านี้ดูเหมือนจะมีหลายพัน และดูเหมือนว่าจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ขณะนั้นทั่วทั้งปราสาทกะโหลกแห่งนี้ต่างก็เต็มไปด้วยโครงกระดูก เหลือไว้เพียงผู้คนจาก10ตระกูล และผู้ที่มีพลังมืดที่ถูกล้อมรอบอยู่ในที่แห่งนี้ พวกเขาต่างก็ยืนรวมตัวกันอยู่จุดๆเดียว เพื่อคอยป้องกันและต่อต้านโครงกระดูกเหล่านี้ พลังของตระกูลทั้ง10รวมถึงผู้มีพลังมืด และคนอื่นๆอย่างไร้กังวลที่แข็งแกร่งอยู่มาก เมื่อพวกเขารวมพลังเข้าด้วยกัน ถึงแม้จะมีโครงกระดูกเป็นจำนวนมาก ที่จะมีวงกลมปิดล้อมพวกเขาอยู่ พวกระดับเอสนั้นมีปืน ทันทีที่เหล่าโครงกระดูกผันพุ่งเข้ามาหา พวกมันก็ร่วงลงทันทีด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว ตัดเลย มันไม่ได้แข็งมาก ขวานในมือของชายที่อยู่ในระดับเอสคนหนึ่ง ได้ฟันเข้าใส่อย่างรวดเร็ว เขาตัดไปยังโครงกระดูกออกเป็นชิ้นๆ มันกองเกลื่อนอยู่เต็มพื้นไปหมด ครู่ต่อมาก็มีบางสิ่งเกิดขึ้น จนทำให้ชายที่แข็งแกร่งผู้นั้นถึงกับช็อกไป โครงกระดูกที่เขาตัดแล้วตัดอีกจนเป็นชิ้นๆนั้น มันเริ่มที่จะสั่นไหวอย่างช้าๆ และในช่วงเวลาสั้นๆ พวกมันก็รวมตัวเข้าด้วยกัน จนกลายเป็นร่างของโครงกระดูกอีกรอบ จากนั้นก็เข้าโจมตีใส่ผู้คนที่เหลือ เมื่อคนมากมายได้เห็นปรากฏการณ์นี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้อาวุโสจะได้เห็นว่ามันไม่มีจุดสิ้นสุดสักที ยิ่งฆ่ามากเท่าไหร่ก็ต้องฆ่ามากขึ้นกว่าเดิม ไม่นานผู้คนก็อ่อนล้า พละกำลังของปรมาจารย์ที่อยู่เหนือกว่าระดับเอสขึ้นไป ก็หมดเกลี้ยง พวกเขาใช้พลังวิญญาณของตัวเองไปจนเกือบหมด และดูเหมือนว่ามันจะไม่มีผลอะไรเลย หลังจากบรรดาโครงกระดูกถูกทำลายลง พวกมันก็ก่อรูปร่างขึ้นมาใหม่ และมีโครงกระดูกใหม่ๆ ออกมาจากพื้นดินเพิ่มมากขึ้นไปอีก เมื่อเวลาผ่านไปสถานการณ์ของคนที่นี่ก็ยิ่งแย่ลง ตัด เวลานั้นป่าเต๋าได้สอดดาบใบกว้างของเขาเข้าไปใต้ดิน และครู่ต่อมาก็มีแสงพร่างพราวเปล่งประกายออกมาจากในดาบใบกว้างที่ถูกดึงออกมาอย่างรวดเร็วนั้น ทันใดนั้น ใบมีดก็ได้ตัดจากฐานด้านล่าง พลังโจมตีได้ตัดเฉือนพื้นดินตรงหน้า และฉีกกระชากโครงกระดูกที่อยู่ตรงหน้าออกไป และเผยเป็นรอยยาว 20-30 เมตร และลึกลงไปใต้ดินถึง 2 เมตร พลังดาบของป่าเต๋าทำให้หลายคนถึงกับตื่นตระหนกกับความทรงพลังของมัน แม้แต่เหล่าปรมาจารย์จากตระกูลทั้ง10ก็ยังต้องหันมามอง เมื่อพวกเขาหันกลับมาดู พวกเขาก็เห็นว่าโครงกระดูกหลายโหลได้ถูกตัดด้วยดาบเล่มเดียว พร้อมกันนั้น ผู้คนก็ยังได้เห็นถึงร่องรอยที่ถูกผ่าจากป่าเต๋า มันเต็มไปด้วยความมืดมนและดำมืด อย่างไรก็ตาม ครู่ต่อมาจำนวนกระดูกนับไม่ถ้วนก็ได้เกิดขึ้นมาใหม่ และเกิดขึ้นมาจากรอยแตกจากพลังอำนาจมหาศาลของดาบเล่มนั้น ด้วยกระบวนการที่เร็วมาก เมื่อเหล่าผู้คนได้เห็นฉากนี้ พวกเขาต่างก็ตกใจและก็กลัวมากขึ้นกว่าเดิม แม้แต่ป่าเต๋าก็ยังไม่คิดว่าเขาคนนี้จะทำลายโครงกระดูกนั้นไม่ได้ แต่ยังได้สร้างปัญหาเพิ่มขึ้นมาอีก ทางด้านข้างป่าเต๋าร่างขนาดใหญ่ที่โบกมือให้กับเขาอย่างต่อเนื่องนั้น ก็คือตูกัง หลังจากที่เขาแปลงร่างเป็นสัตว์ป่า เดิมทีเขาสูงเกือบ2 เมตร แต่หลังจากที่เขากลายร่างเป็นสัตว์ ความสูงของเขาก็เพิ่มขึ้นเป็น3 เมตร ร่างขนาดใหญ่นี้กำลังโบกมือไปมา และแต่ละหมัดและแต่ละกรงเล็บก็ปะทะเข้ากับโครงกระดูกจำนวนนับไม่ถ้วน แต่ก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้เลย และยังมีอีก2คนที่ยืนอยู่ด้านข้างพวกเขา นั่นก็คือไร้กังวลและไร้เมตตา เห็นได้ชัดว่าการใช้วัชระปราบปีศาจของไร้กังวลนั้นเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยม หลังจากที่ถูกปิดล้อมแล้ว ก็มีพระพุทธองค์ที่ดุร้ายปรากฏขึ้นมาและจับโครงกระดูกเอาไว้ และคอยกระหน่ำยิงใส่พวกมัน น่าอัศจรรย์ที่กระดูกพวกนั้นไม่ได้แตก แต่พวกมันกลับแหลกสลายและกลายเป็นผุยผง หายไป และพวกมันก็ไม่ได้งอกเงยขึ้นมาใหม่ เพราะอย่างนั้นพวกเขาเลยนั่งอยู่บนพื้นอย่างไม่กังวล และไม่รู้ว่าควรจะทำอะไรอีก เลยปิดตาลง และกอดอก เพราะไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรต่อไป จากนั้นสักพักจำนวนโครงกระดูกที่อยู่ในฝั่งของตูกังก็น้อยลงเป็นอย่างมาก เพราะว่าวัชระปราบปีศาจนั้นเป็นดาวเด่นต่อโครงกระดูกอย่างเห็นได้ชัด ตราบใดที่มันถูกโจมตีโดยวัชระปราบปีศาจของไร้ปานีแล้วล่ะก็ พวกมันก็จะหายไปในทันที เมื่อฝั่งคนที่อยู่ด้านอื่นยังมีโครงกระดูกเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ทางฝั่งของตูกังกลับมีโครงกระดูกที่น้อยลงเรื่อยๆ ความกดดันของเหล่าคนจึงลดน้อยลง พอหลายคนได้เห็นอย่างนั้น พวกเขาก็เริ่มเดินมาทางนี้ และดึงดูดโครงกระดูกให้เข้ามารวมตัวกันเป็นกลุ่มใหญ่ นายท่าน โครงกระดูกพวกนี้ได้กลืนกินเลือดเนื้อและวิญญาณไปแล้ว100 กว่าชีวิต หากท่านปล่อยพวกมันไป พวกมันจะทำลายผนึกออกไป มีเสียงเตือนเสียงหนึ่งดังออกมาจากแท่งแสงสีฟ้านั้น ชายคนหนึ่งที่ลอยอยู่กลางอากาศสอแสงอย่างเงียบๆกำลังมองดูสิ่งที่เกิดขึ้นด้านล่าง แต่สีหน้าของเขาดูราวกับเคยชินกับเหตุการณ์ที่อยู่ด้านล่างมานานแล้ว หลังผ่านไปอย่างยาวนาน ผู้มีพรสวรรค์ก็ถอนหายใจและกล่าว เฮ้ย ไม่มีทางหรอก ตั้งแต่สมัยบรรพกาลที่คนพวกนั้นถูกผนึก ถึงแม้จะผ่านมาหลายพันปี พวกมันก็ยังกำจัดไม่ได้อยู่ดี ร่างสีฟ้าทั้งสี่พนเนยออกมาด้วยเสียงเบา นายท่าน ท่านอยากให้ข้าหยุดเหล่าโครงกระดูกที่อยู่ด้านล่างหรือไม่ หากปีศาจใหญ่ทำลายผนึกได้ มันก็จะทำให้แก้ปัญหาได้ยากกว่าเดิม ในแสงบนท้องฟ้า นักพจน์เต๋าเอ๋ย ช่างมันเถอะ ปล่อยให้พวกเขาทำลายผนึกไปซะ เพราะผนึกนี้ขังเขาไว้ไม่ได้หรอก อะไรนะ เมื่อทั้งสี่ร่างได้ยินคำพูดของชายคนนั้น ต่างก็ตื่นตระหนกขึ้นมาในทันที จอมปีศาจนั้นเกรงกลัวแค่พลังที่ยังคงมีอยู่ของข้า เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ใช้พลังทำลายผนึกออกมา ทั้งๆที่เขาก็ยังสามารถทำได้ ชายผู้นั้นได้พูดออกมาเบาๆ แล้วในตอนนี้ล่ะ มีผู้สืบสายเลือดโดยตรงบ้างหรือไม่ ร่างสีขาวพันเอ่ยออกมา คำพูดของมันเต็มไปด้วยสายเลือดของนักฆ่าคนหนึ่ง มันก็คือพยัคฆ์ขาว เจ้าหนุ่มนั่นไม่รู้มัวแต่ทำอะไรอยู่ในปราสาท ทั้งๆที่พลังของเขาควรทำลายผนึกนั้นออกมาได้แล้ว ระวังหน่อยแล้วกัน เพื่อเห็นแก่มนุษยชาติ เมื่อชายคนนั้นกล่าวจบ สัตว์ทั้งสี่ตัวก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ ทำเพียงแค่มองดูเหตุการณ์ที่อยู่ด้านล่างอย่างเงียบๆ ในตอนที่พวกเขาไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีนั้น ทันใดนั้นไหลกังวลก็เปิดดวงตาขึ้นมา เขายกไม้เท้าแห่งเซนสีทองในมือออกมา แล้วก็ยืนขึ้น จากนั้นไหลกังวลก็นำด้านปลายของไม้เท้าแห่งเซนปักลงไปบนดิน โดยหันหน้าออกไป เมื่อไหลกังวลเห็นโครงกระดูกสีดำ เขาก็จะวิ่งผ่านพวกมันออกไปอย่างรวดเร็ว และไม้เท้าแห่งเซนสีทองในมือของไร้กังวลก็ถูกลากตามไป และทิ้งเส้นแสงสีทองเอาไว้ตามทางที่มันพุ่งผ่าน